เจ้าหญิงของประเทศไทยล้วนเป็นผู้มีความสามารถที่ทรงพลังที่สุดที่ได้รับเลือกจากการแข่งขันฮาเร็มสุดโหด แต่เหตุใดนางสนมเหล่านี้จึงไม่ค่อยได้ยินถึงด้านที่สวยงามและความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของพวกเขาหลังการแต่งงานเข้าฮาเร็มรัชกาลที่สิบเหรอ อันที่จริงสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกษัตริย์ไทยกับชนชั้นปกครองในประเทศ นางสนมเหล่านี้หลังจากเข้ามาในฮาเร็มของรัชกาลที่สิบมักจะทำงานเพื่อสร้างสถาบันกษัตริย์ นอกจากจะได้รับการคุ้มครองและสนับสนุนจากพระภิกษุและขุนนางไทยแล้ว ขุนนางศักดินาและกลุ่มผลประโยชน์อื่นๆ เกือบทั้งหมดรู้สึกขุ่นเคือง เมื่อดูวิธีการเอาชีวิตรอดของนางสนมฮาเร็มเหล่านี้แล้ว มักสรุปได้เป็นคำเพียงสี่คำเท่านั้น นั่นคือ การยอมแพ้ นับตั้งแต่เจ้าหญิงศรีรัศมิเสด็จกลับวัง พระองค์ก็ค่อยๆ ได้รับการยอมรับจากราชวงศ์ไทย และทรงพระราชทานพระราชวังมานเมกุโดยรัชกาลที่สิบ กองกำลังสนับสนุนก่อนหน้านี้ของเธอยังเป็นข้าราชบริพารของราชวงศ์ไทยด้วย ด้วยการยืมพลังเหล่านี้ เธอยังได้จัดบ้านให้ตัวเองในฮาเร็มทันที ปัจจุบันลูกชายของเธอได้รับการแต่งตั้งเป็นมกุฎราชกุมาร สถานะของเขาก็แตกต่างออกไปมากเช่นกัน สถาบันกษัตริย์ไทยกำลังเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ผู้รู้แจ้งจำนวนมากในวงการการเมืองตั้งคำถามถึงความล้าหลังและความล้าสมัยของสถาบันกษัตริย์ พวกเขาเชื่อว่าราชวงศ์ไทยควรลาออกและมอบทรัพย์สินของราชวงศ์ให้กับราชวงศ์ ราชวงศ์ไทยไม่เต็มใจทำอย่างนั้น เขากลายเป็นหุ่นเชิดท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง ดึงดูดคนเก่งทางสังคมมารับใช้ระบบของเขาอยู่ตลอดเวลา ความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ไทยกับกลุ่มผลประโยชน์ในฐานะกษัตริย์ นายกรัฐมนตรี และฝ่ายตรงข้ามมีความซับซ้อนและผันผวนมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปัจจุบันทรงมีชื่อเสียงจากการสถาปนาราชวงศ์ไทยโดยลำพังฮาเร็มเยอรมันขนาดใหญ่ นางสนมไม่เพียงแต่ให้กำเนิดพระราชโอรสในรัชกาลที่สิบเท่านั้น แต่ยังดำรงตำแหน่งสำคัญในกองทัพในช่วงเวลาสำคัญ ช่วยให้ราชวงศ์ควบคุมกองทัพไทยและสถานการณ์ทั้งหมดในประเทศได้เพียงลำพัง เช่นเดียวกับชนชั้นปกครองในประเทศ มีกำลังค่อนข้างน้อยจึงแตกกระจายและอ่อนกำลังลง นางสนมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยรัชกาลที่สิบจัดเตรียมและสร้างวัฒนธรรมฮาเร็มพิเศษของประเทศไทยเท่านั้น แต่ราชวงศ์ยังมักจะใช้ประโยชน์จากการเลือกที่รักมักที่ชังเหล่านี้เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและเพิ่มอิทธิพลทางการเมือง ปกครองในหมู่ประชาชนปูทางไปสู่ความชอบธรรมของสถาบันพระมหากษัตริย์ และปูทางไปสู่การปกครองนั่นเอง โดยปกติหลังจากที่ราชวงศ์บรรลุเป้าหมายแล้ว นางสนมเหล่านี้ที่มีส่วนช่วยมากมายจะกลายเป็นญาติสายตรงของรัชกาลที่สิบ และถูกซ่อนไว้เช่นเดียวกับอดีตเจ้าหญิงศรีรัตน์ซึ่งตอนนี้เธอได้เกษียณอายุและแยกตัวออกไปแล้ว ในวังเมื่อละทิ้งอำนาจฮาเร็มที่เคยทรงพลังเขากลายเป็นคนเงียบและโปร่งใส แม้ว่าอาจดูเหมือนศรีรัศมิ์ขัดแย้งกับสมาชิกของราชวงศ์ แต่ในความเป็นจริง ศรีรัศมิ์ผูกพันกับผลประโยชน์ของกลุ่มราชวงศ์มานานแล้ว ลูกชายของเธอได้รับการขนานนามว่าเป็นมกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นกษัตริย์ในอนาคตของประเทศไทย ท้ายที่สุดแล้ว สถาบันกษัตริย์ของไทยรับใช้ราชวงศ์ แม้ว่าในประเทศใดก็ตาม ปรากฏการณ์ของนางสนมฮาเร็มที่เข้ามาแทรกแซงการเมืองถือเป็นเรื่องต้องห้าม นางสนมฮาเร็มในประเทศไทยไม่มีอำนาจที่แท้จริง นางสนมจำนวนมากจึงให้กำเนิด หลังคลอดบุตรเด็กจะถูกพาไปต่างประเทศทันที เพื่อแยกการติดต่อระหว่างแม่และเด็ก และป้องกันไม่ให้ญาติเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง ราชวงศ์ไทยจึงได้พิจารณาประเด็นนี้อย่างรอบคอบแล้ว สูญเสียอำนาจเนื่องจากปัจจัยทางประวัติศาสตร์